มีใครชอบการ์ตูนสืบสวนเหมือนกันไหมครับ แล้วถ้ามันยิ่งสืบสวนเรื่องราวลึกลับเข้าไปด้วย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับ แล้วผมไปเจอการ์ตูนเรื่องหนึ่งมาคุณ น่าจะในวัยประถมมั้งนะ ชื่อเรื่องว่า C.M.B พิพิธภัณฑ์พิศวงครับ ผมซื้อมาโดยไม่มีข้อมูลเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในมันเล่าว่ายังไงบ้าง เพียงแค่เห็นปกแล้วมันดูน่าสนใจดี ก็น่าจะเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ละมั้ง แต่พออ่านจริงๆแล้วก็ใช่แหละ มันแนวสะสมของในพิพิธภัณฑ์เลย แต่เรื่องนี้มันจะผูกไปถึงการสืบสวนสอบสวนที่เป็นคดีฆาตกรรม หรือเรื่องลึกลับที่หาสาเหตุไม่ได้ แล้วในสถานที่เกิดเหตุนั้นก็จะมีวัตถุโบราณหรือของหายากที่เกี่ยวกับคดีอยู่ด้วย ตัวเอกในเรื่องนี้ก็จะนำของเหล่านั้นเข้ามาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่เขาสร้างขึ้นเองในตอนสุดท้าย พออ่านจบผมรักเรื่องนี้มากเลย ที่มันผสมผสานของโบราณเรื่องราวลึกลับ และฆาตกรรมเอาไว้ด้วยกัน มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นตอนหนึ่ง และเป็นหมัดน็อกที่น็อกผมในวัยเด็กด้วย จะเปิดเรื่องมาว่าในยุคสมัยของการล่องเรือ นักผจญภัยจำนวนมากได้ออกเดินทางไปทั่วโลกและได้ของล้ำค่า อย่างพืชพันธุ์หรือสัตว์ป่าหายากกลับมาที่ยุโรป และขุนนางก็นำของพวกนั้นมาสะสมเพื่อจัดแสดง เรียกการจัดแสดงนั้นว่าห้องพิศวง เมื่อเริ่มเข้าสู่ทศวรรษที่ 19 อยู่ระหว่างปี 1801 ถึง 1900 นะครับ พิพิธภัณฑ์ได้ทำการตรวจสอบของหายากพวกนั้นด้วยกระบวนการทางวิชาการ เพื่อพิสูจน์สิ่งของและทำให้ห้องพิศวงนั้นกลายเป็นห้องแห่งความรู้ เป็นเหมือนแสงสว่างของมนุษยชาติ และในช่วงนั้นพระราชินีชาร์ลอตแห่งอังกฤษได้แต่งตั้ง3นักปราชญ์ขึ้นมาเพื่อให้เป็นผู้พิทักษ์ห้องพิศวง พวกเขาได้รับยศให้เป็นอัศวิน เรียกว่าไตรเมธี และมอบแหวนที่มีตัวอักษรสลักว่า C.M.B ในแต่ละวงรวมกัน 3 วง และแหวนเหล่านั้นก็ส่งต่อมายังศิษย์เอกในแต่ละรุ่น นี่คือเรื่องราวของจุดเริ่มต้นทั้งหมดที่เชื่อมต่อห้องพิศวงจากในอดีตมาจนถึงปัจจุบันก้าวผ่านช่วงเวลาถึง 200 ปีที่บางอย่างยังคงเป็นปริศนาอยู่ ในโลกปัจจุบันที่ประเทศญี่ปุ่น ทาสึกินางเอกของเรื่องปั่นจักรยานไปโรงเรียนเมยู วันนี้เป็นเช้าวันที่แจ่มใสเหมือนอย่างเคย แม้ระหว่างทางเธอเจอกับพวกอันธพาลมาบ้าง แต่มันก็ผ่านมาได้ด้วยดี เพราะเธอมีฝีมือในการต่อสู้พอสมควร เมื่อถึงหน้าโรงเรียนทาสึกิได้พบกับเพื่อนที่เพิ่งมาถึงโรงเรียนเช่นกัน เธอชื่อทาสกิ ทั้งสองคนก็เลยเดินเข้าไปในโรงเรียน และก่อนถึงคาบเรียนคาบแรก ทาสกิได้บอกว่าเดี๋ยวขอแวะขึ้นไปชั้น 3 ก่อนนะ ทาสกิจึงแปลกใจและถามว่าทำไมต้องขึ้นไปชั้น 3 ด้วยอ่ะ และข้าวกล่องในมือนั้นเอาไปให้ใครหรอ ทาสกิตอบกลับมาว่าอ๋อจะเอาไปให้พี่ชาย เมื่อคืนเขาทำงานทั้งคืนไม่ได้กลับบ้านเลย แล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบข้าวกล่องจากร้านข้างนอกด้วย เมื่อทั้งสองคนเดินขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้น 3 และเมื่อก้าวข้ามบันไดขั้นสุดท้ายไป มีเสียงตกใจของกลุ่มพวกผู้ชายวิ่งออกมาจากห้องห้องหนึ่งทาสกิเห็นว่าพวกผู้ชายวิ่งออกมาจากห้องชีววิทยา เธอจึงรีบวิ่งไปที่หน้าประตู พร้อมกับดูพวกผู้ชายที่เข่าอ่อนถึงกับหนีไปไหนไม่ได้ ผู้ชายพวกนั้นพูดและชี้มือเข้าไปในห้องชีวะ และพูดว่าตรงนั้น เมื่อทาสกิก้าวผ่านประตูเข้าไป เธอได้กลิ่นไหม้ของอะไรบางอย่าง ทาสกิบอกว่าตรงนั้นอีกฝั่งของมุมโต๊ะ เมื่อเธอเดินไปถึงมุมโต๊ะตรงนั้นมีร่างคนที่ถูกไฟเผาไหม้เป็นตอตะโก เหลือแต่ท่อนแขนและช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไปจนถึงข้อเท้า ไม่มีแม้แต่เศษชิ้นเนื้อหรือชิ้นกระดูกที่หลงเหลือเอาไว้ ทาสกิรู้ได้ทันทีว่านี่คือร่างของพี่ชายอย่างแน่นอนเพราะไม่มีใครคนอื่นนอกจากพี่ชายอยู่ที่นี่แล้ว ทาสกิถึงกับเป็นลมล้มฟุบลงไป ทัศกิบอกพวกผู้ชายว่าให้พาทัศกิไปที่ห้องพยาบาลและรีบแจ้งตำรวจให้เร็วที่สุดทัศกิเพ่งดูศพและรอยไหม้นั้นคิดวนไปวนมาว่าใช่อาจารย์ทาสกิจริงๆหรอน่ากลัวจังมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนเราด้วยระหว่างที่เธอกำลังคิดทบทวนมีแสงสะท้อนจากต้นไม้ตรงข้ามแวบเข้ามาที่ห้องทัศกิจึงรีบหันไปดูและพบว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังส่องกล้องแอบดูเหตุการณ์อยู่บางทีเด็กคนนั้นอาจจะรู้เรื่องอะไรก็ได้นะทัศกิจึงรีบวิ่งลงจากตึกไล่ตามเด็กคนนั้นด้วยการปั่นจักรยานตามรถบัสไปเมื่อไล่ตามไปเรื่อยๆรถบัสได้ไปอยู่ที่ป้ายประจำทางเด็กหนุ่มคนนั้นลงจากรถบัสเข้าไปในป่าข้างทางทัศกิมองไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้วว่าเขาเดินไปทางไหนทำได้เพียงแค่เดินไปเรื่อยๆแบบไร้จุดหมายแล้วเมื่อเธอเริ่มรู้สึกตัวพร้อมกับได้ยินเสียงเปิดประตูตัวเธอก็มาอยู่หลังตึกตึกหนึ่งที่มีต้นไม้ใหญ่เลี้ยวไปตรงระเบียงเป็นเหมือนประตูทางเข้าที่เปิดต้อนรับใครสักคนอยู่ทัศกิปีนขึ้นไปและเห็นว่ามีป้ายเขียนว่าพิพิธภัณฑ์ชินละเมื่อเดินเข้าไปเธอพบว่าที่นี่เหมือนพิพิธภัณฑ์จริงๆด้วยมีรูปปั้นเงินที่ขุดค้นพบจากตุรกีในศตวรรษที่ 4 มีกับดักหนูที่เคยดักหนูได้117ตัวในอิตาลีตอนใต้ระหว่างที่ทัศกิกำลังตื่นเต้นกับของหายากพวกนั้นยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ชินละของผมผมคือผู้ดูแลชื่อซากากิชินระครับดีใจจังเลยในที่สุดก็มีคนมาเที่ยวที่นี่สักทีชินระเอาของหายากที่เขาสะสมไว้ออกมาให้ทัศกิดูทัศกิบอกว่าหยุดพอได้แล้วนายแอบดูห้องชีวานั้นนายจะต้องเกี่ยวข้องกับคดีนั้นแน่เลยใช่ไหมชินระตอบกลับว่าผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ไม่นายต้องโกหกอย่างแน่นอนทัศกิไม่เชื่อแต่ชินระตอบกลับว่าผมไม่ได้โกหกผมสาบานด้วยแหวนเหล่านี้เลยมันเป็นของสำคัญมากผมได้มาจากเหล่าคุณพ่อทั้งหลายของผมทัศกิแปลกใจกับคำพูดว่าเหล่าคุณพ่อทั้งหลายเมื่อคุยไปทัศกิรู้สึกว่าเด็กคนนี้ไม่น่าใช่คนร้ายและไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนั้นงั้นไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่ต่อละเธอจึงรู้สึกว่าอยากรีบกลับไปที่โรงเรียนดีกว่าเผื่อจะได้รู้อะไรมากขึ้นกว่านี้แต่ก่อนกลับทัศกิก็แปลกใจว่าทำไมมาสร้างพิพิธภัณฑ์อยู่ในที่แห่งนี้ชินระตอบว่าก็ข้างๆมีแมนชั่นใหม่มาสร้างเต็มเลยประตูทางเข้าก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลยต้องมาเข้าทางระเบียงแทนเพราะแบบนั้นทำให้ได้ค่าเช่าในราคาที่ถูกแถมยังได้มองเห็นวิวสวยๆอีกเมื่อกลับถึงโรงเรียนทัศกิรีบไปดูอาการของทาสกิที่ห้องพยาบาลและระหว่างทางก็คุยกับเพื่อนคนอื่นๆถามว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนเลยตอบกลับมาว่าทางตำรวจกำลังสืบสวนอยู่แล้วอาจารย์ทาสกิมาโมรุที่เป็นคนสอนวิชาชีวะก็หายตัวไปอีกทาสกิจึงตะหงิดใจหรือว่านั่นอาจจะเป็นศพของอาจารย์ทาสกิมาโมรุจริงๆก็ได้ตำรวจได้ไปสอบถามกับอาจารย์คนอื่นว่ารู้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมและตำรวจรู้สึกว่าคดีนี้มันแปลกๆเกินไปส่วนอื่นนอกจากแขนไหม้ไปถึงกระดูกแต่ว่าแขนที่อยู่ใกล้ส่วนอื่นที่อุณหภูมิสูงขนาดนั้นสูงจนเผาทุกอย่างไหม้เกรียมกลับไม่โดนเผาไปด้วยแทบจะไม่มีรอยไหม้เลยอย่างกับว่านี่เป็นปรากฏการณ์ไฟไหม้ร่างมนุษย์เมื่อได้ยินอย่างนั้นอาจารย์คนอื่นถึงกับงงและสงสัยว่ามันคืออะไรตำรวจจึงเล่าต่อว่ามันเป็นเหมือนเรื่องไสยศาสตร์ลึกลับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลายครั้งทั้งในยุโรปและอเมริกาว่ากันว่าอยู่ดีๆร่างกายคนก็จะมีไฟลุกขึ้นมาทันทีที่ได้ยินอาจารย์คนอื่นถึงกับพูดออกมาว่ามันเหมือนกับตอนนี้เลยนี่นา หรือว่านี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์นั้นตำรวจเลยบอกว่าเปล่าครับผมแค่บอกว่ามันเหมือนกันเฉยๆตำรวจจึงถามต่อแล้วห้องข้างๆห้องชีวะเป็นห้องอะไรนี่เป็นห้องพักของอาจารย์มาโมรุครับไว้ทำงานและเก็บอุปกรณ์ต่างๆอาจารย์มาโมรุมีงานอดิเรกคือสะสมแมลงสตาฟเขาเอาของมาเก็บไว้ที่นี่บางทีก็เอามาให้นักเรียนดูซึ่งบางครั้งอาจารย์มาโมรุก็ชอบเรียกเพื่อนๆคนอื่นๆเข้ามาที่ห้องนี้เพื่อแลกของสะสมให้กันดูเพราะมีคนนอกเข้าออกบ่อยทำให้ทางโรงเรียนค่อนข้างอึดอัดใจกับเหตุการณ์นี้ระหว่างกลับบ้านทาสกิได้พูดกับนัตสึกิด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าฉันกลัวเมื่อวานยังคุยกันดีๆอยู่เลยถ้าเขาจากไปจริงๆแล้วก็ฉันจะทำยังไงดีทาสึกิไม่ได้ตอบกลับทำได้เพียงแค่มองด้วยความเศร้าและเสียใจกับทาสึกิเช่นกันเมื่อถึงช่วงเวลาค่ำทาสึกิได้ไปเฝ้าโรงอาบน้ำและอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับที่เคยเกิดขึ้นในโลกนี้ในปี 1967 มีคนพบเห็นเปลวเพลิงจากนอกหน้าต่างเมื่อนักดับเพลิงมาถึงที่บ้านก็พบกับชายชื่อแบรี่มีเปลวเพลิงสีน้ำเงินไหม้อยู่ที่ช่วงลำตัวในปี 1951 รัฐฟลอริดามีคนพบเห็นสตรีชื่อแมรี่สภาพถูกไฟเผาเหลือแต่ช่วงขาในขณะที่เธอนั่งโซฟาแต่โซฟากลับไม่ได้ไหม้ไปทั้งหมดเป็นเพียงแค่รอยไหม้รูปร่างคนเท่านั้นในปี 1998 ออสเตรเลียเกิดเหตุเพลิงไหม้ร่างกายของหญิงชราชื่อแอกเนสภายในรถยนต์มีพยานรู้เห็นหลายรายแต่สาเหตุของการลุกไหม้ก็ไม่เป็นที่แน่ชัดเช่นกันเกิดเหตุลักษณะเดียวกันทั่วโลกหลายครั้งแต่ยังหาสาเหตุไม่ได้มีการตั้งสมมติฐานมากมายเช่นอาจจะร่างกายเผาไหม้ได้ด้วยตัวเองอาจจะเป็นพลังงานพลาสมาหรืออาจจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากหนังสือที่ทัตสึกิอ่านมีเรื่องลึกลับแบบนี้ที่เป็นประเด็นเกิดในโลกเราจริงๆนะครับเรียกว่า spontaneous human combustion อย่างในปี 1951 เดือนกรกฎาคมแมรี่ลีเซอร์หญิงม่ายวัย 67 ปีย้ายจากโคลัมเบียรัฐเพนซิลเวเนียมายังเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กรัฐฟลอริดาหลังจากเธอสูญเสียสามีไปเธอเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ค่อนข้างดูทันสมัยในยุคนั้นที่ถนน 1200 เชอร์รี่ตะวันออกเฉียงเหนือในย่านนอร์ทอีสต์ของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอาคารอารามันดาอพาร์ตเมนต์มี 5 ห้องใหญ่และห้องพักโรงแรม 1 ห้องแต่กลับมีคนอาศัยอยู่เพียงแค่ 2 คนเท่านั้นคือเธอแมรี่และเจ้าของบ้านของเธอเพนซี่เอ็มคาร์เพนเตอร์ในช่วงตี 5ของเช้าวันที่ 2 กรกฎาคมแพนซี่ตื่นมาเพราะว่าได้ยินเสียงตึกๆเบาๆเธอคิดว่ามันเป็นเหมือนเสียงปิดประตูเมื่อออกไปดูข้างนอกเธอไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไรแต่กลับได้กลิ่นควันจางๆลอยมาเธอคิดว่าที่มาของควันนั้นน่าจะมาจากเครื่องปั๊มในโรงรถของเธอเมื่อถึงเวลา6 โมงเช้าเธอหยิบหนังสือพิมพ์และสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติเพราะวันนี้เหมือนแมรี่จะไม่อยู่ห้องแล้วปกติวิทยุของเธอจะเปิดไว้แต่วันนี้กลับเงียบสนิทแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าแมรี่คงอาจจะไม่ได้เปิดฟังหรือวันนี้เธออาจจะไม่อยู่จริงๆเมื่อถึง8 โมงพนักงานส่งโทรเลขจากเวสเทิร์นยูเนียนมาพร้อมโทรเลขสำหรับแมรี่เมื่อเขาถามว่าเธอพักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ไหนแพนซี่ตอบว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้เธอเองเมื่อเดินไปที่ประตูของห้องแมรี่เธอเอื้อมมือจับลูกบิดแต่แล้วเธอก็รีบชักมือกลับทันทีลูกบิดร้อนมากเธอจึงเรียกพนักงานโทรเลขคนนั้นแต่เขาไม่ได้ยินเธอตะโกนบอกช่างทาสีที่อยู่ตรงข้ามฝั่งถนนบอกพวกเขาว่ามีบางอย่างผิดปกติที่ห้องนี้ชายสองคนวิ่งมาดูขณะที่เธอรีบแจ้งหน่วยดับเพลิงและรีบส่งข่าวให้ลูกชายแมรี่ชายคนหนึ่งเข้าไปในห้อง ดูเตียงเหมือนมีคนนอนนะ แต่ห้องดูว่างเปล่า ชายคนที่สองก้าวเข้าไปในประตูเดินสำรวจห้องต่างๆ มีควันลอยคุ้งออกมา เขาก็เห็นสิ่งที่เหลืออยู่ของแมรี่ คือขาช่วงล่างและรองเท้าแตะสีดำของเธอ ที่สิ่งนั้นยังคงอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ร่างกายส่วนอื่นๆของเธอถูกไฟเผาไหม้กลายเป็นขี้เถ้าหมดแล้ว เมื่อนักดับเพลิงมาถึง พบว่ามีควันหนาแต่มีไฟน้อยมาก ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยดับเพลิงเจมส์ซีฮันเตอร์เข้าไปข้างในและเปิดหน้าต่างเพื่อระบายควันออกมา ก่อนไฟจะถูกดับด้วยเครื่องสูบน้ำแบบมือ เขาไม่ได้สังเกตเห็นศพของแมรี่ในช่วงแรกนะครับ เขาเพิ่งมาสังเกตตอนที่เดินออกจากห้อง ถึงรู้ว่าเห็นอะไรที่หลงเหลืออยู่ในห้องนั้น หลังเกิดเหตุและดับเพลิงแล้ว นักสืบรวบรวมเรื่องราวในช่วงคืนสุดท้ายของแมรี่ เธอได้ใช้เวลาช่วงบ่ายด้วยความไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว ประมาณ2 ทุ่มลูกชายของเธอแวะมาเยี่ยมในช่วงเวลาสั้นๆ แพนซี่คุยกับเธอในช่วงเย็นวันนั้น แมรี่สวมชุดนอนผ้าเลยอน และรองเท้าแตะผ้าซาตินสีดำ เธอเล่าให้แพนซี่เจ้าของห้องพักฟังว่าเธอกินยานอนหลับไป 2 เม็ด ระวางแผนจะกินอีก 2 เม็ด หลังจากนั้นไม่นานเธอก็นั่งลงบนเก้าอี้ของเธอ โทรเลขเดินทางมาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้นจากเพื่อนที่เพนซิลเวเนีย เพื่อยืนยันแผนการเดินทางของแมรี่ ในวันที่ 7 กรกฎาคม 1951 ตำรวจส่งหลักฐานไปยัง FBI สิ่งของที่ส่งไปมีทั้งเศษแก้ว วัตถุเล็กๆ 6 ชิ้นที่เชื่อว่าเป็นฟัน มีโลหะจากบริเวณใกล้ศพ เส้นใยจากชุดนอนของแมรี่ เศษกระดูก ใยบุเก้าอี้ ไม้ที่ถูกเผาไหม้ ชิ้นส่วนของพรม ขี้เถ้ารองเท้า และสปริงเก้าอี้ พรมมีส่วนหนึ่งที่เปียกชุ่มด้วยสารคล้ายน้ำมัน เจเอดการ์ฮูเวอร์ให้ความสนใจคดีนี้เป็นพิเศษ ผู้บัญชาการตำรวจขอให้ FBI อธิบายว่าร่างกายมนุษย์สามารถเผาไหม้จนหมดจดได้ยังไง ในขณะที่ภายในอพาร์ตเมนต์ยังคงสภาพเดิม รายงานฉบับสุดท้ายมาถึงเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม FBI ไม่พบร่องรอยของสารเร่งปฏิกิริยาให้เกิดไฟไหม้ คราบมันในตอนนั้นที่เคยได้มาก่อนหน้านี้ มันคือไขมันในร่างกาย พวกเขาเชื่อว่าแมรี่เผลอหลับไปขณะสูบบุหรี่ทำให้เกิดความร้อนสูงในบริเวณเดียว ในขณะที่ส่วนอื่นๆของห้องไม่ได้รับความเสียหาย ไฟไหม้ช้าและต่ำไม่ลุกลามออกนอกบริเวณนั้น สุดท้ายใบมรณะของแมรี่ถูกลงนามในเวลาต่อมา ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของแมรี่ลีเซอร์คือเป็นอุบัติเหตุ และนั่นคือเรื่องราวปริศนาที่เคยเกิดขึ้นในโลกใบนี้ครับ กลับมาที่เรื่องของเราที่โรงอาบน้ำระหว่างที่ทัตสึกิกำลังอาบน้ำและสนใจเรื่องราวลึกลับ ทีวีได้ประกาศข่าวว่ามีเหตุการณ์ไฟคลอกที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเมือง รอยนิ้วมือจากแขนที่เหลืออยู่นั้นไม่ตรงกับรอยนิ้วมือของอาจารย์ทาสึกิมาโมรุที่หายสาบสูญไป ทาสึกิถึงกับโล่งใจว่าค่อยยังชั่วหน่อยที่ไม่ใช่ศพของอาจารย์มาโมรุ ข่าวได้ดำเนินต่อไป ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนว่าศพเป็นของผู้ใด และนายทาสึกิมาโมรุนั้นเจ้าหน้าที่ก็เร่งหาตัวมาสืบสวน ในฐานะผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตายนี้ นักข่าวได้มารุมสัมภาษณ์ทาสึกิเพราะเธอเป็นน้องสาว กดดันว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่คุณเป็นน้องสาวของฆาตกร จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ มีคนตายนะ ไม่รู้สึกเหรอว่าต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่าง หลังเหตุการณ์นักข่าวทาสึกิได้คุยกับทาสึกิระหว่างที่อยู่บนดาดฟ้า ว่ามีเบาะแสอะไรอีกไหมที่พอนึกออก ทาสึกินึกออกว่าพี่มาโมรุได้นัดเจอกับเพื่อน 3 คนที่เขาเขียนบันทึกเอาไว้ในสมุด ทาสึกิบอกว่างั้นเราอยู่เฉยไม่ได้ พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ฉันจะไปถามเพื่อนทั้ง3คนเอง คนแรกพนักงานกู้ภัยคามิฮิระโคสุเกะเขาบอกว่าวันนั้นมาโมรุบอกว่าจะให้ดูผีเสื้อหายากนัดกันมาเจอที่ร้านกาแฟตอน2 ทุ่มแต่พอถึงเวลานัดเขาก็ไม่มาพอรู้ว่ามาโมรุไม่มาเขาก็เลยไปดื่มต่อกับเพื่อนคนอื่นๆหลังจากนั้นก็กลับถึงบ้านและนอนจนถึงเช้าคนที่2พนักงานขายอิมานิชินาโอยะเขาบอกว่าฉันไม่รู้เหมือนกันว่าหมอนั่นหายไปไหนวันนั้นเขาต้องมาบ้านฉันตอน6 โมงเย็นเพราะตอนทุ่มครึ่งฉันจะไปเรียนภาษาอังกฤษและตอน3 ทุ่มต้องไปเรียนปั้นเครื่องปั้นดินเผาต่อก็เลยไม่ได้เจอกันทัสกิบอกว่าคุณนาโอยะงานอดิเรกเยอะจังเลยนะคะนาโอยะตอบกลับว่างานสะสมแมลงก็เป็นหนึ่งในนั้นนะหมอนั่นบอกว่าหลังสอนเสร็จจะเอาผีเสื้อหายากมาให้ดูที่บ้านฉันแต่รอจนถึงทุ่มกว่าเขาก็ยังไม่มาฉันเลยออกไปเรียนภาษาอังกฤษเลยเมื่อคุยกันเสร็จนาโอยะบอกว่าพอดีวันนี้ฉันมีธุระต่อต้องรีบไปตรวจร่างกายขอโทษด้วยนะที่ช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้เลยคนที่3ผอ.โรงพยาบาลนากายามะมาซาโนบุเสียใจด้วยนะคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกวันนั้นฉันติดผ่าตัดก็เลยนัดกันที่บ้านตอนดึกเขาบอกว่าจะเอาผีเสื้อหายากมาให้ดูฉันเลยขึ้นรถบัสเที่ยวสุดท้ายกลับบ้านแต่เขาก็ยังไม่มาเมื่อสอบถามครบทั้ง3คนทั้งคู่รู้สึกว่าไม่ได้เบาะแสอะไรเลยจนเย็นป่านนี้แล้วทาสกิบอกว่าขอโทษด้วยนะที่รบกวนวันหยุดของเธอขนาดตำรวจยังทำอะไรไม่ได้เลยพวกเราก็ไม่น่าจะสืบอะไรได้หรอกแต่ว่าฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีคนที่มีงานอดิเรกเหมือนพี่ด้วยเคยคิดว่าคงไม่มีคนแปลกๆที่ไหนจะเก็บแมลงไว้เต็มห้องเยอะขนาดนั้นแต่ผิดคาดเลยแฮะทาสกิถึงกับนึกออกว่ามีนี่นาคนแปลกๆคนนึงหมอนั่นไงเมื่อเธอมาถึงพิพิธภัณฑ์ชิระก็อยู่พอดีทัตสึกิถามชิระว่าห้องนายมีแมลงสตาฟอยู่เยอะมากเหมือนกันกับอาจารย์มาโมรุเลยนายก็มีงานอดิเรกแบบนั้นหรอนายพอรู้จักอาจารย์ทัตสึกิมาโมรุใช่ไหมชิระตอบกลับมาสั้นๆว่า ใช่ทัตสึกิถึงกับโมโหว่าทำไมตอนนั้นถึงบอกว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์มาโมรุล่ะชิระเลยตอบกลับมาว่าก็ตอนนั้นเธอบอกเกี่ยวข้องกับห้องชีวะก็เลยตอบไปว่าไม่เกี่ยวข้องไงเธอไม่ได้ถามว่าเกี่ยวข้องกับอาจารย์มาโมรุไหมเมื่อ2 วันก่อนเขาเมลมาบอกว่ามีผีเสื้อหายากจะให้ดูเขาบอกให้ผมเข้าไปหลังจากเห็นสัญญาณจากห้องเรียนแต่รอเท่าไหร่ก็ไม่เห็นมีทัตสึกิได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าเธอไปสอบถามและได้ความอะไรมาบ้างชินระบอกว่าจริงๆแล้วผมเคยเข้าไปห้องนั้นด้วยนะเพราะอยากดูผีเสื้อที่เขาเก็บไว้แต่พอเข้าไปแล้วก็ไม่เจอตัวหายากเจอแต่ตัวที่รู้จักอยู่แล้วทัตสึกิบอกว่าอาจารย์จะเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ชิระเลยตอบกลับมาว่าไม่น่าใช่นะเพราะเขาบอกกับเพื่อนที่ชื่ออิมานิชินาโอยะว่าเสร็จงานที่โรงเรียนแล้วจะเอาผีเสื้อไปให้ดูเลยงั้นก็ต้องแปลว่าเขาเก็บไว้ที่โรงเรียนนี่แหละอาจารย์มาโมรุบอกแค่ว่ามีผีเสื้อหายากงั้นก็แปลว่าจะต้องมีแค่ตัวอาจารย์กับเพื่อนที่มีงานอดิเรกเหมือนกันเท่านั้นถึงจะมองออกว่าตัวไหนหายากจากผีเสื้อที่สะสมไว้จำนวนมากแต่เพื่อนร่วมงานอดิเรกไม่รู้ว่าผีเสื้อหายากตัวนั้นอยู่ที่โรงเรียนก็แปลว่าตัวอาจารย์มาโมรุเอาผีเสื้อออกไปด้วยตัวเองเมื่อเรื่องทั้งหมดเป็นแบบนั้นทางตำรวจจึงมองรูปคดีเป็นแบบนี้มีใครบางคนก่อคดีอำพรางด้วยปรากฏการณ์คดีไฟไหม้ร่างมนุษย์ในช่วงก่อนที่อาจารย์มาโมรุจะออกจากโรงเรียนและนำผีเสื้อหนีไปทัตสึกิบอกว่านายจะบอกว่าอาจารย์มาโมรุเป็นฆาตกรเหรอไม่ใช่ชิระตอบกลับไม่คิดเหรอว่าเรื่องนี้มันแปลกๆการอำพรางด้วยปรากฏการณ์คดีไฟไหม้ร่างมนุษย์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนี้แปลว่าคนร้ายต้องการให้คิดว่าทั้งหมดที่เป็นอุบัติเหตุถูกไหมและถ้าคิดว่าใช่นี่เป็นอุบัติเหตุอาจารย์มาโมรุก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องหนีเลยจริงด้วย ทัศกิถึงกับตกใจ แล้วทำไมต้องเป็นห้องชีวะล่ะ แล้วทำไมต้องหายตัวไป มันยิ่งเป็นเหมือนการประกาศว่าตัวเองเป็นคนร้ายนะ แบบนี้เอาศพไปซ่อนซะยังดีกว่า และที่แปลกใจคือทางตำรวจถึงกับระบุไม่ได้ว่าศพคนตายคือใคร แปลว่าหลังจากที่ตัวอาจารย์มาโมรุเอาผีเสื้อออกไปจากห้องเรียนแล้ว ต้องเกิดเหตุการณ์ที่ซับซ้อนขึ้นอย่างแน่นอน ทัศกิถึงกับแปลกใจว่าเด็กคนนี้เป็นใครนะทำไมถึงมองออกทุกอย่าง งั้นนายก็รีบบอกมาเลยว่าอาจารย์มาโมรุอยู่ที่ไหน หลังทัศกิพูดจบ ชิระบอกว่า ต้องขออภัยด้วยครับคุณผู้หญิง ต่อจากนี้จะต้องเสียค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ครับ ผมเป็นผู้จัดแสดงสิ่งที่จะทำให้คุณลูกค้าพอใจ ย่อมต้องเก็บค่าเข้าเป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมไม่คิดเงิน แค่ต้องมอบผีเสื้อหายากของอาจารย์มาโมรุให้ผม นี่เป็นเงื่อนไข เข้าใจแล้ว เดี๋ยวจัดการให้ทัศกิตอบ ผมขอนำทางไปสู่ห้องพิศวงครับ ดูนี่ นี่คือฟาออเทสอิเลปิดัส ตรงนี้ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่คือแมลงที่ทำตัวเหมือนกับกิ่งไม้เพื่อหลบเลี่ยงสายตานก สิ่งนี้เรียกว่าการพรางตัว การพรางตัวมีปัจจัย 2 อย่างที่สำคัญ คืออย่างแรกต้องมีร่างกายเหมือนกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ และ 2 ต้องอยู่นิ่งๆ ไม่เคลื่อนไหว แล้วมันเกี่ยวข้องกับคดีนี้ยังไง ทัศกิถามด้วยความไม่เข้าใจ ปรากฏการณ์คดีไฟไหม้ร่างมนุษย์เป็นการพรางคดีไงครับทำไมศพต้องมาอยู่ที่โรงเรียน และทำไมศพต้องเป็นบุคคลนิรนาม อย่างที่เคยบอก ถ้าอาจารย์มาโมรุเป็นคนร้ายแล้วก็จะต้องมีจุดผิดปกติอยู่หลายอย่างมาก และถ้าคิดอีกแบบล่ะ ศพที่โดนไฟคอกนั่นแหละคืออาจารย์มาโมรุ แต่ทางตำรวจบอกว่าไม่ใช่นี่นา ทัศกิบอก พวกเขายืนยันจากอะไรล่ะ ชินระถามต่อ คาดว่าคงตรวจจากรอยนิ้วมือใช่ไหมล่ะ เพราะแขนไม่โดนไฟไหม้ การตรวจ DNA จากส่วนที่ไหม้ยากกว่าการตรวจจากส่วนที่เหลือ เขาเลยเลือกตรวจจากส่วนที่ง่าย แล้วศพโดนไฟคอกนั้นเป็นอาจารย์มาโมรุล่ะ มีศพแบ่งออกเป็น2ส่วน คือส่วนขี้เถ้าและส่วนแขน คนร้ายนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในห้องชีวะ เพื่อสร้างปรากฏการณ์ไฟไหม้ร่างมนุษย์ โดยเขาเอาไฟมาเผาที่เคาน์เตอร์ให้เป็นรูปร่างคน เมื่อทำแบบนั้นแล้ว ถึงร่างกายจะเหลือส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็ดูไม่น่าเป็นเรื่องแปลก ที่เลือกให้โรงเรียนเป็นจุดเกิดเหตุก็เพราะกลางคืนแอบเข้าไปง่าย กลางวันมีนักเรียนอยู่มาก เมื่อเกิดคดีขึ้นในโรงเรียน สื่อก็ช่วยกระพือข่าวออกไปได้ง่าย และมีแนวโน้มไปในทางปรากฏการณ์คดีไฟไหม้ร่างมนุษย์เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ดูจากรูปการแล้วศพที่พบไม่ใช่ศพของอาจารย์มาโมรุแต่เป็นคนอื่น สถานที่เกิดเหตุคือห้องชีวะ เมื่อเป็นแบบนั้นทุกอย่างจึงมุ่งไปประเด็นที่ตัวอาจารย์มาโมรุเป็นฆาตกร คนทั่วไปมักเข้าใจว่าตัวอาจารย์ที่ตายไปแล้ว อาจจะหนีไปกบดานจนทำให้ฆาตกรตัวจริงหลุดพ้นความผิด ฆาตกรเผาศพอาจารย์และเอาศพคนอื่นมาเพื่อจัดฉาก และการกระทำแบบนั้นจะต้องมีสิ่งของสิ่งหนึ่ง หลังจากที่อาจารย์มาโมรุนำผีเสื้อออกไปก็เกิดเหตุขึ้น ฆาตกรก็น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งในสามที่เจอกันวันนั้น เมื่อได้ฟังทั้งหมดทัศกิจึงบอกว่างั้นก็เอาไปแจ้งตำรวจเลย ชินระเลยตอบกลับว่าไม่มีหลักฐานอะทัศกิบอกว่างั้นตรวจ DNA จากขี้เถ้าก็รู้แล้ว ชินระบอกว่าถึงจะรู้ว่าเป็นศพใครก็ซักทอดไปไม่ถึงตัวฆาตกรอยู่ดี เหตุการณ์นี้ทำให้ของหายใช่ไหม ซึ่งของนั้นก็น่าจะไปอยู่ที่ตัวฆาตกร ใครที่มีสิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นฆาตกร เราจะตรวจสอบได้ไงล่ะนัตสึกิถาม ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วไง ว่าการพรางตัวจะไร้ผลเมื่อผู้พรางตัวเริ่มเคลื่อนไหว ต่อมามีการจัดแสดงแมลงหายากที่โรงแรม เป็นแหล่งรวมตัวของคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน คนในงานพูดคุยกันว่า งานนี้ต้องเป็นงานของเศรษฐีแน่เลย ทุกคนเลยอยากเอาแมลงที่ตัวเองมีมาโชว์ให้พิธีกรดูบ้าง แต่ทางทัศกิและชิระได้นัดกับพิธีกรมาแล้ว ว่าเมื่อไหร่ที่ผีเสื้อหายากนั้นโผล่มา คนคนนั้นคือฆาตกรอย่างแน่นอน เพียงแค่เฝ้ารอไปเรื่อยๆ ระหว่างที่รอฆาตกรทัศกิได้กังวลว่าคนร้ายจะเอาผีเสื้อมาจริงๆหรอ ในขณะเดียวกันทัศกิก็ถามว่าแล้วแขนศพล่ะฆาตกรไปเอามาจากไหน ชิระเลยบอกว่าบางทีอาจจะเป็นจากโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยก็ได้ งี้นี่เองสืบไปก็ไม่รู้เพราะเป็นของคนที่ทางการออกใบมรณะแล้ว ในไม่กี่อึดใจพิธีกรก็ได้เปิดผ้าคลุมที่ปิดเอาไว้ และบอกว่าถึงเวลาแล้วครับทุกท่าน นี่คือของที่เจ้านายผมสะสมไว้เป็นแมลงหายาก2ชนิด คือไทโนพาปัสออเรียสเป็นผีเสื้อจักรพรรดิสีทอง พบได้ในประเทศจีนเวียดนามและลาว โดยอาศัยอยู่ในแถบที่เป็นภูเขาสูงใหญ่ ในพื้นที่กึ่งเขตร้อนและร้อนที่มีป่าไม้ปกคลุมหนาแน่น และผีเสื้อชนิดนี้ถูกจัดให้อยู่ในบัญชีหมายเลข 2 ของไซเตสซึ่งควบคุมการค้าระหว่างประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้กลายเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ นอกจากนี้ในประเทศจีนยังได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษในฐานะสัตว์ป่าคุ้มครองระดับชาติชั้นหนึ่ง และตัวที่ 2 คือ Plantificulus คือเป็นด้วงที่มีขนาดเล็กเมื่อเปรียบเทียบกับด้วงคีมชนิดอื่นๆ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนติเมตร มีหนวดแบบกระบอง และมีเส้นตามยาว อยู่ในเขตร้อนชื้น มีอยู่ในทวีปออสเตรเลีย มันอาศัยอยู่ในไม้ผุ และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ภายในไม้ จะออกมาจากไม้ก็ต่อเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้น สามารถพบได้ในญี่ปุ่น ไต้หวัน อินเดีย ออสเตรเลีย และเกาะต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถือเป็นด้วงที่หายากมาก โดยมีจำนวนตัวอย่างที่พบทั่วโลกไม่ถึง 10 ตัว ก็ไม่แปลกใจเนาะที่คนในงานเขาจะตื่นเต้นเมื่อพบเจอกับแมลงพวกนี้ เพราะพวกเขาก็เป็นคนธรรมดาที่สะสมแมลงไม่ได้เป็นเศรษฐีเหมือนเจ้าของงาน ชินระเลยบอกว่ายิ่งผีเสื้อที่ทางเรามีหายากและสวยเท่าไหร่ฆาตกรก็ยิ่งเคลื่อนไหวง่าย นั่นแหละคือนักสะสม ฆาตกรคนนั้นทั้งเผาร่างอาจารย์มาโมรุและยังขโมยศพมาอีก การที่จะทำสิ่งพวกนั้นด้วยตัวคนเดียวได้ จะต้องมีของอย่างหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือรถยนต์ ต้องเป็นคนที่ขับรถออกไปได้ในวันนั้น พนักงานกู้ภัยคามิฮิระโคสุเกะบอกว่าออกไปตั้งวงกับเพื่อนผอ.โรงพยาบาลนากายามะมาซาโนบุบอกว่าต้องไปขึ้นรถบัสเที่ยวสุดท้ายกลับบ้านเหมือนอย่างเคย และฆาตกรต้องเป็นคนที่มีเส้นสายเข้าโรงพยาบาลทำให้สามารถขโมยศพออกมาได้ และมีประโยคนึงที่ทัตสึกินึกออก และพูดประโยคนั้นออกมาว่าต้องไปรับผลตรวจร่างกาย ทันทีที่ความคิดทั้งหมดกำลังไหลรวมมาอยู่ร่วมกัน ฉันก็มีแมลงสตาฟหายากเหมือนกัน ชายคนหนึ่งพูดพร้อมกับโชว์กล่องแมลงหายากขึ้นมา ผีเสื้อภูตานิติสลิตดาลีตัวนี้นี่ไง ผีเสื้อตัวนี้เป็นผีเสื้อสีดำที่มีแถบสีขาวหรือครีมพาดขวางบนปีกทั้งสองข้าง ที่ขอบปีกด้านล่างมีจุดสีแดงส้มและสีน้ำเงิน มีหางเรียวยาว 3 เส้นที่ปีกคู่ด้านหลัง มีปีกกว้างประมาณ 9-11 เซนติเมตร พบในบริเวณภูฏานทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย ทางตอนเหนือของพม่าและจีน ในไทยแต่ก่อนพบทางภาคเหนือ แต่ปัจจุบันเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว อีกทั้งยังพบได้ที่เวียดนามและลาว อยู่ในป่าดิบเขาที่มีความชื้น ผีเสื้อชนิดนี้ถูกจัดอยู่ในบัญชีหมายเลข 2 ของไซเตส ซึ่งควบคุมการค้าระหว่างประเทศทำให้ทุกคนถึงกับตกใจว่าชายคนนั้นมีผีเสื้อหายากขนาดนี้ได้ยังไง เมื่อชายคนนั้นพูดเสร็จทั้ง 3 คนจึงเดินออกมาจากหลังม่าน ชายคนนั้นถึงกับตกใจว่านั่นคือน้องสาวของมาโมรุนี่นา คุณได้ผีเสื้อตัวนั้นมาจากไหนคะ ทาสกิถาม ได้มาจากต่างประเทศไง ชินระได้ถามคนที่มาในงานว่า คุณเอโกดะอยู่ไหมครับ คุณเคยเห็นผีเสื้อตัวนี้มาก่อนไหมครับ คุณเอโกดะก็เลยบอกว่าเคยเห็นจากงานสะสมของทาสกิมาโมรุนะ หลังจากคุณเอโกดะพูดจบ ทุกคนก็พูดออกมาพร้อมกันว่าผมเอง ผมเอง ผมก็เคยเห็นเหมือนกัน จากมาโมรุ เพราะว่าอาจารย์มาโมรุเที่ยวตระเวนเอาผีเสื้อหายากตัวนี้ไปให้ทุกคนดูยังไงครับ ผมเลยเรียกคนเหล่านั้นมาที่งานนี้ งานที่ผมจัดเองเพื่อให้ทุกคนมาดูผีเสื้อที่คุณมีอยู่ คุณนั่นแหละ คุณอิมานิชินาโอยะ คุณคือคนฆ่าอาจารย์ทาสกิมาโมรุและขโมยผีเสื้อมา เมื่อโดนกดดันจากทุกทิศทางนาโอยะเลยพูดออกมาว่าไม่ได้คิดจะฆ่าเขาเลย แค่บอกว่าให้เขาแลกของสะสมกับฉัน แล้วก็เกิดเถียงกันขึ้นมา ฉันแค่ผลักเขาเบาๆเขาก็ล้มไปแล้ว เมื่อคำสารภาพนั้นออกจากปากฆาตกรตัวจริง และเมื่อทุกอย่างเงียบลง ทาสกิหยิบกล่องผีเสื้อขึ้นมาและกอดอย่างแนบแน่น พร้อมกับรู้ได้ทันทีว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่ได้เจอพี่ชายอีกแล้ว และนี่คือสิ่งของที่พี่รักมาตลอด วันนี้ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วพี่ชายคนนั้น เหลือแค่ของสะสมของเขาที่ทิ้งเอาไว้ตลอดกาล เมื่อทุกอย่างจบลง ทาสกิบอกว่าต้องเอาผีเสื้อตัวนี้ไปให้ตำรวจเพราะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ งั้นก็ผิดสัญญาสิ ชินระบอก เพราะเคยสัญญากับฉันไว้แล้วว่าจะยกให้ฉันอะไว้เขาสืบสวนกันเสร็จนะ แล้วฉันจะยกให้เธอเอง ทาสกิบอกกับชินระอย่างแผ่วเบา แล้วตอนนั้นเธอต้องรักษาผีเสื้อตัวนี้ให้ดีนะ เพื่อพี่ชายของฉันเขาจะได้ดีใจ ทาสกิได้ไปกับรถตำรวจ ชินระมองดูแหวนสามวงที่ห้อยคออยู่ นายดูแหวนทำไม นาสกิถาม อ๋อ เปล่าหรอก ชิระตอบ เมื่อกลับมาถึงพิพิธภัณฑ์ ทาสกิได้ไล่เลียงและสรุปเหตุการณ์ที่นาโอยะฆ่าอาจารย์มาโมรุ และขโมยศพจากโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองไปขายเวชภัณฑ์ให้ และเขาได้บอกว่าเขาไม่งานอดิเรกปั้นเครื่องปั้นดินเผา ก็เลยเอาศพของอาจารย์มาโมรุไปเผาในเตานั้น แล้วสร้างปรากฏการณ์ไฟไหม้ร่างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อหลอกทุกๆคน ทาสกิคิดกับตัวเองว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องเลวร้ายจะมาจากไหน แต่เราก็อาจจะเจอใครสักคนที่ช่วยปัดเป่าเรื่องเลวร้ายนั้นได้ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ ตอนนี้ที่มีชื่อว่าการพรางตัว เป็นตอนที่ผมอ่านในวัยประถมแล้วประทับใจการ์ตูนเรื่องนี้มากว่าเล่าดีจัง ผสมผสานเรื่องลึกลับกับคดีฆาตกรรม พร้อมทั้งแฝงความรู้ของผู้คน สัตว์สิ่งของที่มีอยู่ในโลกนี้จริง ๆ ใน part ของการสืบสวนก็สับขาหลอกเราทำให้เราคิดตามตอนคดีที่เกิดขึ้น อย่างตอนที่เจอศพของอาจารย์มาโมรุที่ทั้งตัวกลายเป็นขี้เถ้าเหลือแต่แขนและช่วงล่างเอาไว้ ตรงเนี้ยมันลึกลับมันเย้ายวนหัวใจว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะ ไฟอะไรจะเผาได้ถึงขนาดนั้นในเวลาอันสั้นๆ ทั้งที่อยู่ในห้องชีวะอีก ตามมาด้วยการคิดที่ถูกคิดจากคนข้างนอกที่มองเข้ามา เหมือนตัวที่ทัศกิที่เป็นนางเอกแล้วบังเอิญไปเจอว่าอ๋อบางทีอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ ตัวอาจารย์อาจจะหนีไป ตัวอาจารย์แหละที่เป็นคนทำเรื่องพวกนี้ เมื่อเรื่องทั้งหมดถูกเฉลยว่าความจริงแล้วอาจารย์มาโมรุนั่นแหละคือคนที่ตายจริง และศพนั่นเป็นแค่การหลอกเป็นการสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมา ใจเราก็แบบว้าวทำไมก่อนหน้านี้ตอนอ่านถึงไม่รู้สึกนะ เออ จริงแฮะ พอชินระบอกมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ผมชอบเรื่องนี้ที่เขาหลอกให้เราคิดซับซ้อนกลับไปกลับมา ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย แล้วเล่าให้เราอ่านหมดเลย แต่เรามองไม่เห็นจนชินระมาเฉลย และที่สำคัญอีกอย่างไม่แพ้ความลึกลับและคดีแล้ว คือหัวใจของตัวละครอย่างน้องสาวทาสกิ ที่ก่อนหน้านี้เธอภาวนาให้เป็นคนอื่นไม่ใช่พี่ชายของตัวเอง แต่ตอนที่เธอได้รู้ว่าพี่ชายเธอตายแล้วจริงๆ เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ตอนที่เธอกอดกล่องแมลงสตาฟนั้น ใจเราก็เศร้าและแตกสลายตามไปด้วยสำหรับผมเรื่องนี้มันค่อนข้างครบรสแม้แต่ตัวผมในวัยประถมยังประทับใจเลย ขณะที่ตอนนั้นผมไม่มีความรู้อะไรเลยนะ แล้วพอยิ่งได้มาอ่านใหม่ ก็ยิ่งชอบที่เขาผสมผสานกันทุกอย่างได้ลงตัว โอเคแหละ ถึงแม้มาอ่านในยุคนี้แล้วมันอาจจะไม่ได้ว้าวมากเหมือนช่วงต้นปี 2000 เพราะเราเจอการ์ตูนสืบสวนมาเยอะมากแล้วอะเนาะ แต่ทุกครั้งที่ได้อ่านเรื่องเนี้ยผมยังจำความประทับใจตอนที่เปิดอ่านครั้งแรกได้อยู่เลย มันสะท้อนให้เราเห็นถึงความเชื่อความลึกลับผู้คนที่ทำอะไรไปบ้าง ความสัมพันธ์ของตัวละครและหัวใจของคนที่สูญเสีย ถ้าคุณรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ หรือเคยอ่านเรื่องนี้มาก่อนก็บอกกันหน่อยนะครับ ว่าตอนที่คุณอ่านเรื่องนี้ครั้งแรกแล้วเป็นยังไง หรือหลังจากที่คุณดูคลิปจบนี้แล้วรู้สึกอะไรบ้าง สุดท้ายขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นเพื่อนคุณตอนทำงาน ตอนกินข้าวตอนล้างจาน หรือตอนก่อนนอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับจากใจเลย แล้วเจอกันใหม่นะครับบายครับ สวัสดีครับ